สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเดือนสามนะครับเดือนนี้นะตรงกับวันอังคารนะครับวันนี้นะครับวันอังคารนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกๆท่านนะมีเงินมีทองมีเงินใช้ตลอดเวลานะครับอืมประมาณนี้ร่ำร่ำรวยๆนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆสำหรับลาว วี ไอ พี วันนี้จะออกเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับวันนี้มีเลขอะไรบ้างเมื่อวานก็เข้านะครับลาว วี ไอ พี หกเจ็ดแปดนะครับเน้นที่เจ็ดกับแปดตัวรองคือหกนะครับเจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับส่วนแปดก็แปด สามสามแปด แปดสี่สี่แปด แปดห้าห้าแปด แปดหกหกแปดนะครับตัวรองคือ ตัวรองคือ หกนะครับอืม ถ้าหกมาก็ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะครับหกสี่นะครับ เน้นนะครับเน้น เน้นที่เจ็ดนะอ่า รองแปดนะครับอืมประมาณนี้วิ่งก็ได้นะครับลูดก็ได้นะครับอืมประมาณนี้นะครับ อ่าลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอืม อ่า เด่นที่เจ็ดนะครับเด่นเจ็ดนะ อ่าเจ็ดกับแปดนะครับตัวรองคือแปดนะ ราวๆนี้แหละอ่าราวๆนี้แหละเด่นนะครับ อืมส่วนตัวรองนี่ถ้าใครชอบหกก็จัดหกไปนะครับตามนี้เลยส่วนตัวเน้นเนี่ยขอเน้นที่เจ็ดนะครับอืมประมาณนี้ ครับ ตามนี้นะครับ ลาว วี ไอ พี นะนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจในคู่เจาะก็รูดเลยนะครับเจ็ดกับแปดนะ อ่าประมาณนี้นะครับอืมอืมอืม ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ลาว วี ไอ พี นะครับออกทุกวันนะครับสามทุ่ม ครึ่งนะครับสามทุ่มครึ่งของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอขอบพระคุณนะครับดูไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะแล้วก็จดเอาทุกตัวทุกตัวนะไม่ใช่ว่าจดเอาแค่ตัวที่ชอบนะครับอืมอย่ามองข้ามว่างั้นเถอะประมาณนี้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีสำหรับวันนี้ได้เฮได้กรีดกันนะครับสามทุ่มครึ่งใครยังไม่นอนก็ลุ้นได้นะครับใครนอนแล้วก็มาลุ้นตอนเช้าก็ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ